ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ หาดหว้ากอสวยมากๆเลยค่ะ ทางเข้าด้านหลังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือทางเข้าข้างในค่ะ ทุกคนตรงมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนมาดูสิคะมีน้ำพุพุ่งออกมาด้วย มีฟองบุ๋มบุ๋มตัวเล็กๆออกมาด้วยค่ะ ปลาที่นี่สวยมากๆเลย มีปลานานาชนิดเลยค่ะ เอ๊ะ อันนั้นมันน้องกับย่าเรานี่นะ เห็นแวบๆอยู่ บืนบืนบืนปลอมตัวเป็นโอโซนละหนึ่งค่ะ อันนี้มันปลานะเฮ้ย ทำไมปลาตามันยาวอย่างนั้นน่ะ บูลลี่ปลาละหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยปลาตัวเนี้ยทุกคนเห็นเหมือนกับเราไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเดินขึ้นไปบนสะพานกันนะคะ นี่คือปลาที่อยู่ข้างๆสะพานค่ะ ตรงนี้มีน้ำพุพุ่งมาอีกแล้วค่ะ มีฟองก้อนเล็กๆพุ่งออกมาด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกเป็นรูปปะการัง ตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะแต่เห็นปลาสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ดูสิคะปลาตัวนี้ใหญ่มาก ตัวอวบๆด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นปะการังเหรอคะ เราไม่ค่อยเข้าใจ แต่ปลาตัวนี้สวยมากเลยนะคะ มันว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้มีฟองน้ำพุพุ่งออกมาอีกแล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงเมื่อกี้ก็มีเยอะมากๆ ตอนนี้ปลาก็สวยมากเลยค่ะ มีแต่ปลาและปลาการังน่ารักมากๆ ตรงนี้ก็มีน้ำพุพุ่งออกมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนดูตรงนี้สิคะ ปลาท้องส้มหรือเปล่าเนี่ย มันออกทองทองส้มๆอะค่ะเลยเลยเรียกแบบนี้ เรียกนะคะทุกคน เราพูดไม่ค่อยชัด แต่ตรงนี้ปลาสวยมากๆ ทุกคนปลาสวยมากๆ แต่ตรงนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ เข้าไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อ <laughs> พูดเหมือนเขาทำคลิปเลยค่ะ ตอนนี้อินกลับไปกันต่อแล้ว ทุกคนมาดูปลาสิคะ ปลาน่ารักกันทั้งนั้นเลย เรากำลังจะเอาหัวจุ่มลงไปแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม <laughs> เอาหัวจุ่มลงไปไม่ทันใดกลัวปลาจกหน้าแล้วค่ะ เฮ้ย ชกหน้า พูดผิดภาษาแล้ว ทุกคนดูปลาสิคะน่ารักกันทั้งนั้นเลย ทุกคนมาดูด้วยกันสิคะ อุ๊ยปลาตัวนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ทุกคนปลาสวยมากๆเลยค่ะ ดูนี่สิคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ